อื้อหือหนังหมู ไม่น่าเล่นเลยเกมเนี้ย เหลือให้กูบ้าง Hello ทุกคนวันนี้เราจะมากินก๋วยจั๊บที่อร่อยที่สุดในพิโลกกันนะคะ เจ้านี้บอกเลยว่าอร่อยมาก แล้วคือให้เยอะมากนี่ โอ้โห จะล้นถ้วยไหมเนี่ย พอดีเราซื้อมาตั้งแต่เย็นแล้วเราก็เลยอุ่นในนี้นะคะ เทเลยนะ อืม น่ากินมาก นี่ค่ะ ก๋วยจั๊บที่อร่อยที่สุดในพิโลก อืม โคตรอร่อยอ่ะ หืม เนี่ยชอบกินอันเนี้ย หนังหมู
ร้านนี้เขาจะอยู่แถวแถวตลาดสถานีรถไฟนะคะ ชื่อว่าร้านก๋วยจั๊บลุงเปา เป็นร้านที่ขายอยู่ในรถแบบนี้นะคะ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆคือลุงแกขายอยู่หน้าร้านเพียวคอสเมติกค่ะ แล้วคือลุงแกมาขายทุกวันนะคะ ขายมาหลายปีแล้วด้วยไปอยู่ไหนมาคือเพิ่งรู้จักร้านลุงอะพลาดของอร่อยมาตั้งหลายปี
นี่เรา
คือต้องขอบคุณวันสงกรานต์เลยนะเนี่ยที่ทำให้เราได้รู้จักกับร้านลุงพอดีวันนั้นไปเที่ยวสงกรานต์แล้วแบบหิวมาก แล้วหันไปเห็นร้านก๋วยจั๊บพอดีก็เลยแวะกินค่ะ แล้วพอสวบคำแรกเข้าไปคือ stun อะมันอร่อยมาก ติดใจซะจนต้องมาซื้อซ้ำแบบเนี้ยค่ะ ใครที่อยากชิมใครอยู่พิษโลกก็แวะมาอุดหนุนลุงแกได้นะคะ ลุงมาขายทุกเย็นเลยค่ะ
อื้อหือ มีไข่นกกระทาแล้วก็ไข่ต้มด้วย หืม อื้อหือ
กินเลยอ่ะ
หืม
กินด้วยดิ ขยับไปขยับไป กินด้วย
เอาอีนี่ มาแย่งกินน่ะ อะไรเนี่ย อร่อยไหม เป่ายิงฉุบดีกว่า ใครชนะได้กิน เป่ายิงฉุบ คำแรกต้องเป็นของฉัน ฉันจะกินไข่นกกระทา อื้อหือ ใส่ไว้ก่อน เป่ายิงฉุบ หืม หืม เอาเลือดไปด้วยอ่ะ อือหือ แดกมันหมูด้วย หืม หู ชุบ เห็นไหมล่ะ อืม อื
มา
ม
เป่ายิ้งฉุบ
อืม โอ้โหไอ้เหี้ยปากหรืออะไรเนี่ย อือหนังหมู กูไม่น่าเล่นเลยเกมเนี้ย เหลือให้กูบ้าง จุบ จุบ อยู่ฉันละ โอ้โหแดกหนังหมูไปหมดเลยอะ นี่ต้องเสร็จฉัน อันนี้ต้องเสร็จฉัน อืม อืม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  อืม อืม อืมอืมอืม
อะไรอ่ะ
อืม อืมอืมอืม อืม อืม สุด เอาเลย
อืมหมดถ้วย คำเดียวตักหมดถ้วย
ถึงคิวกูแล้วไง ตอนแรกอะ มึงอะล่อหนังหมูแดกหมดเลยรอบนี้เสร็จฉันละ อืม ออกช้า
เนี่ย
สงสารสงสารอืมเอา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 ไม่ต้องเหลือให้กูแล้ว อืมเอาเอาโคตรโลภอะ <laughs> โคตรโลภอะ ล่วงล่วง โอ้ย อืมเป่ายิงฉุบฉุบอุ้ย อยากไม่แดกแล้ว ไอสัตว์แดกให้หมดเลยมึงอะ โอ้โห มีหมูด้วยอ่ะ อือหือ เหลืออะไรให้กูบ้าง
กิน <coughs> กินเยอะๆนะ
อือหือเหลือแค่นี้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ อืม